ตอนนี้เป็นช่วงของการมอบรางวัลนะครับการแข่งขันโบว์ลิ่งรอบที่ 4 และรอบที่ 5 นะครับ ขอเรียนเชิญ ผู้จัดการวัชรพงศ์อาจารย์วัชรพงศ์อภิญญานุรังสีนะครับที่จะเป็นประธานให้เกียรติในการมอบรางวัลนะครับ รางวัลชนะเลิศประเภททีมครับ3หนุ่มครับ ขอเชิญขึ้นทั้งทีมนะครับ3หนุ่มครับเชิญเลยครับช่างภาพสื่อมวลชนพร้อมครับเรียนเชิญครับ เราจัดภาพนิดนึงครับ อันนี้คือชนะเลิศประเภททีมครับ3หนุ่มครับ ขอบคุณครับต่อไปรางวัลชนะเลิศ ประเภทเกมเดียวสูงสุดชายครับได้แก่คุณพลครับขอเรียนเชิญคุณพลครับ เกมเดียวสูงสุดชายครับ ต่อไปครับเป็นรางวัลชนะเลิศประเภทเกมเดียวสูงสุดหญิงครับคุณขวัญครับ
เย่เย่เย
เชิญครับ
่
ขอบพระคุณครับต่อไปชนะเลิศประเภท2เกมสูงสุดชายครับ ในนี้เขียนมาน่าจะเป็นไฟล์นะครับคุณไฟล์ใช่ไหมครับเชิญครับ2เกมสูงสุดชายครับ2เกมสูงสุดหญิงคุณเพนหรือคุณป๊อปครับคุณเพนนะครับ อยู่ไหมครับ คุณเพนครับ ไม่อยู่นะครับ แล้วก็ต่อข้ามไปครับเป็นรางวัลผู้พี่ครับสามไทยครับสามไทย สามไทยอยู่ไหมครับอยู่นะครับ ได้ครับเชิญเลยครับสามไทยครับ เป็นรางวัลผู้บี้ครับ โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่ ร่วม